นี่คือสภาพก่อนออกเดินทางนะครับ วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกัน ที่วังน้ำเขียวนะครับ ไม่มีที่จะไว้แล้วครับของเต็มไปหมด
วันนี้จะไปไหน
วันนี้เราจะไปวังน้ำเขียวค่ะ
โอเค เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อขับรถเจอก่อนนะ
โอเค let's go.
วันนี้จะไปไหน
วันนี้เราจะไปแคมปิ้งค่ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อขับรถนะ
โอเค เดี๋ยวพ่อขับรถ
แคมปิ้งที่เดิมใช่ไหม
ที่วังน้ำเขียวค่ะ
ดูขายของข้างทางสิลูก วันนี้เราจะไปเที่ยววังน้ำเขียวกันนะครับ
ช่วย
บอกว่ามันซ้อมไม่ได้
<laughs>
หนูจะเอา
เดี๋ยวให้สาวๆเขาเอาขนมมาวางบนโต๊ะนะครับว่ามีขนมอะไรบ้าง
มีขนมช็อกโกแลต
เอาวางบนโต๊ะเอามาเรียง ฟิว วางไม่ได้นะต้องเอาเก้าอี้มาไปยกเก้าอี้มาทีละตัวทีละตัวมากางตรงนี้ ฟิวนะเดี๋ยวขนมหกนะลูก
มาแคมปิ้งกันเลย มาเรามาแคมปิ้งกันเลยค่ะ มีขนมเยอะๆเลยค่ะ แคมปิ้งขนมมากเยอะเลยค่ะอย่าเอาค่ะ อย่าเอาขนมยมอย่าเอาขนมบัวเยอะเลย
เยอะเลยเหรอ ไหนขอดูหน่อย
เนี่ยเก้าอี้ป้าพลอยมาจะได้นั่งกันครบ น้องทำอะไร โหสวยๆเหรอ พี่นานะกางเต็นท์เสร็จแล้วหนูทำอะไรอยู่คะ
หนูกำลังเล่นเกม
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วครับตรงนี้นะครับ the silver น้ำเขียวนะครับเดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูป ริม น้ำกันก่อน นะครับวิวก็สวยนะครับ
โอเคลงไปเลย
มานี่ไปทางนี้อีกแล้ว โอ้สวย ไปแล้วไปนู่นน่ะ นู่น วันนี้วิวสวยโอเค เลย โอ้ มาแล้ว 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 ฉันว่าไง ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มุมสวย พ่อกำลังขับมา พ่อจ๋า พ่อจ๋าทิ้งหนู มา มาดิ อีกแล้ว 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 โอเค พ่อกลับมาแล้ว1 นาทีเลย
ไปขับรถวิบากเล่นกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ค่ำละเราก็กำลังจะ เรียกกลาง เปิดไฟในเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราทำกับข้าวกันก่อน นะครับทำกับข้าว วันนี้มีหมูย่างนะ ไม่รู้จะรอดไหม มือย่างหมูย่างหมูปิ้งผมไม่มา ติดภารกิจนะครับ พิเชษนะครับ ไม่มา แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวลองทำดู ไปเดี๋ยวเราไปหั่นหมูกัน หั่นเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เรียกว่าอะไรหมักนะครับ ไป เรามีใช้เตาถ่านนะครับ จะติดหรือเปล่า กางขาก่อน ตั้งเตา จุดไฟครับ รอถ่านมันคุ รอให้ถ่านมัน ไฟมันคุก่อนนะครับ ให้มันติด เราค่อยไปใส่เตานี้ นะครับ นี่แล้วจุดอันนี้สร้างบรรยากาศก่อน วันนี้เรามีเมนูนี้นะดู นี่เรามี มองก่อน วันนี้เรามี บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
เอาหมู
มันหลุดอะ บาร์บีคิวครับ นะแป้ง
ย่างบาร์บีคิว
มันก็หมู ย่างนะ แต่อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องนึง <laughs> มา เดี๋ยวเราลูกชิ้นปิ้งให้ลูกก่อน คุณแม่ตอนนี้มันเริ่มดำแล้วนะบาร์บีคิว
มันไหม้แล้วบาร์บีคิวมันไหม้แล้ว
เอาออกเอาออก
เผลอไม่ได้เลย
มากินลูกชิ้นกันค่ะ
ไหนห้ามตาเลย ไหนลองชิมนี่อร่อยไหม ร้อนไหมยังร้อนอยู่ไหม อร่อยไหม เยี่ยม ตอนนี้ก็กำลังจะหมักหมูนะครับ เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย แต่ตอนนี้เราทำหมูย่างนะครับ เพราะว่าบาร์บีคิวเสร็จไปแล้ว
มันหนาวอ่ะ
น้ำจิ้มอะไรแป้ง
น้ำจิ้มแจ่วค่ะ แซ่บคัก
ไง อันไหนอร่อยกว่ากัน น้ำจิ้มแจ่วอร่อยกว่า
อันนี้มันหวานไป
พี่ว่าผสมน่าจะอร่อย
ลอง
อ่ะ แม่เขาจะลองชิมเขาเรียกว่าอะไรนะ หมูแฮม อันนี้ซื้อมาจากตลาด ปาก ไอตลาดวัดน้ำเขียวเป็นไงบ้าง
น้ำจิ้มมันหวานไปหน่อย ลองเอาจิ้ม แซ่บกว่านี้
นี่บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เรากำลังแคมปิ้งกัน
ปิ้งลูกชิ้น
บรรยากาศถือว่าที่นี่นะครับบรรยากาศถือว่าดีนะครับ ติดริมน้ำแล้วก็ ลานกางเต็นท์ถือว่าสะอาดนะครับเพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับเท่าที่คุยกับเจ้าของร้านนะครับ มีห้องน้ำบริการนะครับสะอาดห้องน้ำสะอาดมากแล้วก็ มีร้านค้ามาจำหน่ายนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับพอดี พรุ่งนี้ผมว่าผมจะนอนอีกสักคืนนึงนะครับที่นี่แหละ ยังไม่อยากกลับ <laughs> ติดใจ บรรยากาศดี ก็เลยว่าพรุ่งนี้จะนอนอีกสักคืนหนึ่งนะรอเขาดาวเลยครับ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นตอนเช้ามาก็จะให้ ลูกได้ทำกิจกรรมก็คือทำอาหารเช้านะครับ ก็จะให้เธอลองเกี่ยวกับ ทำอาหารดู เพราะว่าเธอชอบทำอาหาร ก็จะให้มีส่วนร่วมในการทำกับข้าวตอนเช้าดูไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะรอดหรือจะร่วงนะวันนี้ลูกสาวทั้งสองผม นานากันนานานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับยามเช้านะครับ ของวันที่2นะครับ กลับที่นี่นะครับ เฉพาะพาหลงเหมือนเดิม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวรุ่งเช้ามาเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวนะครับ อย่างที่คุยกันไว้เมื่อคืน คือเดี๋ยวเราจะให้น้องนานะนะครับ ลองหัดทำกับข้าว เอาเป็นไข่เจียวก่อนนะลูก
โอเค
ไข่เจียว ไข่ดาว
เอาใส่นี้
ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไข่ขึ้นมาดูก่อนที่ไข่มีกี่ใบ
10
10ใบไหนดู นี่10ใบใช่ไหม โอเค เอากี่ใบก่อน
หนึ่ง
เอา1ใบโอเค
ทำแบบนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ลูก
ใช่ตอก
เลย
ยังอยู่ชุดนอนอยู่นะครับ
มีเปลือก
นี่ไงเปลือกลงไป ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ตอกอีกตอกอีก
อึ๊บเออเจาะเลย
เอ๊ะ
อ่า อ่ะถังขยะตรงนี้
หนูจะทอดอะไรบ้าง
คะ
ทำไข่เจียวหรือไข่ดาวก่อน
กระเจียว
ไข่เจียว
นั่งกระเชิงกับพี่
อ่าโอเค
ขอบคุณเลยให้ วันนี้นะคะมีปุ้ยสีเขียวใช่มีปุ้ยสีเขียว
คนไข่ไป
ไม่เจอมันติด
ให้แตก โอเค
เอาตรงที่มันแตกอยู่ข้างล่างสุด
เจาะลง
อะไรลูก เริ่มสวยละเห็นไหม
มันอยู่ด้านในด้วย
อืมอ๋อสวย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  อัดกันนะคะ
ต่อไปเราจะมีเป็นปูอัดนะลูกเราใส่ปูอัดเข้าไปเอาปูอัดออกมา1ชิ้นก่อน ฉีกปูอัดชิ้นเล็กๆลูกชิ้นใหญ่ไม่ได้ชิ้นเล็ก โอ้ ใส่ไป หนูใ
แม่
ค่ะ
ส่อะไรอยู่ลูก
วันนี้กินบีโป้
โอเค
ปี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 โป้
อ๋อ เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน อนาคนปูอัดลูกเสร็จแล้วเราคนปูอัดให้เข้ากัน ได้แล้วต่อไปเราใส่น้ำปลาเอาน้ำปลาน้อยมาแม่
เหยาะ เหยาะเหยาะเขย่าก่อนสิลูกอ๋อ
อ๋อ ปิดฝา ใน
มันสั่นไม่ไหวแล้ว
อืม
รอน้ำมันร้อนก่อนค่ะ
ใส่เลยใส่ให้เต็ม ใส่อีก นี่ เอาเททีนี้เทเดี๋ยวพ่อเทให้เอานี้วางตรงนี้ลูก
ภาษา
น้ำมันเริ่มสุกแล้วลูก
ได้เหรอ
นี่
ได้เดี๋ยวพี่บอกให้ ทำไม หมุนเนี่ย
เห็นด้านบนดิหน้ามือออกจะร้อนลูก ยัง โอเค วางตรงนู้นก่อนลูก
ทำไมอะแม่ วันนี้เรามาทำแซนด์วิช อบ
ชี
ชีส
เฮ้ย เชฟอะไรเนี่ย
ชิมไปทำไป
อร่อยไม่เหลือ
อารมณ์ใส่อารมณ์
โอ้พอแล้ว
ว้าว
โอเค โอเค
อือฮึ
พูดด้วย
มาพับ
พับเป็นรูปสามเหลี่ยม โอเคอีกอันหนึ่ง
แบบนี้ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ ต้องเริ่มแบบนี้ใช่ไหม
อะไร
นั่นนะพริกหน่อย เอาเร็วมาดิจับตรงนี้เนี่ย เรามาดูผลงานนะคะ จับหนีบก่อนหนีบหนีบหนีบเอามือหนีบก่อน โอเคเป็นไงบ้างนะผลงาน <laughs> โอ้ โอ้
มันจะย้อน
นะนะ
เราจะพูด
นะนะนี่คือผลงานของเธอ
ไม่เอา
นี่คือ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขนมปังปอร์โตริโกเหรอลูก
บอกว่า4 นาทีตั้งนานแล้ว
ผมเกินเวลา
นี่ครับผลงานของลูกสาวครับ
แม่จ๋า แม่ โทรศัพท์พ่อ แม่โทรศัพท์เก่าพ่อ
เกรียม
แดมแดม
ใส่ดู เรามาแอบดูบ้าน ไดฮัตสุ คาโก้ก่อนนะครับ นี่ เจอกันโดยบังเอิญนะ นี่น้องชายเฟิร์ส สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราไปแอบดูในบ้านเขาก่อนนะครับ โหพื้นที่กว้างขวาง นะครับ นี่ครับรถ สาย ตู้บรรทุก ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขายบ้านซื้อก่อนนะครับ
ห้องเขาชันค่ะ เปียบขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ
นะตอนนี้เราอยู่ผารักสลักใดใช่ไหม ทางเป็นไงบ้าง น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม <laughs> ง่วงนอนแล้วครับ นี่ครับวิวสวยนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศไปฝาก
หนูอยู่ผารักสลักไดค่ะ
วิวสวยไหม อย่างเท่เลยใส่หมวก
ค่อยๆลง
ทางชันไหมลูก
ชัน
โอเคทางชัน
หนึ่งสองสาม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่นะ
จะนั่งนะจักของ